ในป่าลึกที่มืดมิดของกลุ่มผู้ร้ายที่โด่งดังได้หลบหนีจากเงื้อมือของตำรวจเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง พวกเขาคิดว่าพบที่หลบภัยแล้วแต่คิดผิด เพราะป่าแห่งนี้ชาวบ้านเรียกว่า ดงผีดุชาวบ้านร่ำลือกันว่า เป็นที่อยู่ของผีป่าและผีที่น่ากลัวมากมาย ขณะที่เดินโซเซลึกเข้าไปในป่าพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ และเห็นเงาลึกลับที่ซุ่มอยู่ในต้นไม้พวกเขาพยายามเพิกเฉย โดยคิดว่ามันเป็นเพียงจินตนาการของพวกเขาแต่เสียงและเงากลับรุนแรงขึ้น และน่ากลัวมากขึ้น ในไม่ช้าพวกเขาก็ตระหนักว่ากำลังถูกตามล่า โดยวิญญาณพยาบาทแห่งป่าวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิต ในป่าโกรธแค้น และหาทางแก้แค้นผู้บุกรุก พวกเขาก็ตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวด่านแรกของการเดินทางของพวกเขาเต็มไปด้วยผีปอบที่แฝงตัวอยู่ในเงามืด และกระซิบคำเตือนอันน่าขนลุก วิธีที่เอาชนะผีปอบได้ก็คือเสียงกรีดร้องเสียดแทงใจเท่านั้นเหล่าวายร้าย ต้องใช้กำลังทั้งหมด ที่มีเพื่อปล่อยเสียงกรีดร้องที่อาจทำให้กระจกแตกได้เพียงเพื่อความอยู่รอด จากนั้นพวกเขาพบกับกระสือสิ่งมีชีวิตกระหายเลือดที่มีหัวลอยได้และอวัยวะภายในที่ห้อยอยู่ข้างใต้ พวกมันเหล่าวายร้ายถูกบีบให้ต้องหลบการโจมตีและวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ขณะที่พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่าพวกเขาเผชิญหน้ากับมนุษย์หมาป่าที่กลายร่างภายใต้แสงจันทร์เต็มดวงคนร้าย ต้องชิงไหวชิงพริบและหาทางรอดเงื้อมือของพวกมัน แต่ความสยดสยองยังไม่จบแค่นั้นคนร้ายถูกซุ่มโจมตี โดยแวมไพร์ผู้กระหายเลือดพวกเขาต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมทุกอย่างในหนังสือ และในหนังที่เคยดูมาเพื่อหลบเลี่ยงจากแวมไพร์ ในที่สุดพวกเขาก็สะดุดกับฝูงซอมบี้ที่ฟื้นขึ้นมาจากความตาย และหิวกระหายเนื้อมนุษย์คนร้ายต้องต่อสู้กับซอมบี้อย่างสุดกำลัง คนร้ายต้องเผชิญกับทางเลือกที่เลวร้ายจะอยู่ต่อในป่าแห่งนี้ และเผชิญกับความโกรธเกรี้ยวของผีหรือออกไปและเผชิญหน้ากับตำรวจ พวกเขารู้ว่า หากพวกเขาอยู่ต่อพวกเขาจะต้องถูกวิญญาณพิโรธทำร้ายจนตายอย่างแน่นอน แต่ถ้าพวกเขาออกไปพวกเขาจะถูกจับและส่งกลับเข้าคุก ท้ายที่สุดคนร้ายก็ตัดสินใจออกจากป่าดงผีดุพวกเขาวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ผ่านป่า โดยที่วิญญาณร้ายยังคงติดตามพวกเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเยือกที่คอและได้ยินเสียงหอนดังก้องอยู่ในหู ในที่สุดพวกเขาก็พุ่งออกมาจากป่าและเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของตำรวจที่รออยู่พวกเขาถูกจับ และนำตัวกลับเข้าคุกแต่พวกเขารู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าดงผีดุแห่งนี้ป่าถูกทิ้ง ให้อยู่อย่างสงบ และคนร้ายได้เรียนรู้หนทางที่ยากลำบากว่ามีบางสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าคุก